สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 15 มิถุนายน 2024 กันอีกครั้งนะครับ บางครั้งพระเจ้าทำให้พายุสงบ เพื่อให้เราเดินต่อไปได้ แต่หลายครั้งพระองค์ทำให้เราสงบ และจูงมือเราเดินผ่านพายุนั้นพร้อมกับพระองค์ คำพูดที่เราได้ยินกันบ่อยๆ คือ เมื่อเกิดมรสุมพายุ บางครั้งพระเจ้าก็ทรงห้ามพายุทำให้พายุสงบ เพื่อให้เราเดินต่อไปได้ แต่บางครั้งพระองค์ก็ทรงปล่อยให้พายุโหมกระหน่ำต่อไป และทำให้เราสงบลง และจูงมือเราผ่านพายุนั้นพร้อมกับพระองค์ และไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ผลก็เหมือนกัน คือเราสามารถผ่านพายุนั้นไปได้ ในชีวิตของเราบางครั้งเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องร้าย แต่ในความเป็นจริง พระเจ้ามักจะใช้สถานการณ์เหล่านี้เพื่อประทานพระพรที่ซ่อนอยู่ให้กับเรา พระคัมภีร์บอกเราว่า ในพระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 28 เรารู้ว่าพระเจ้าทรงกระทำให้ทุกสิ่งร่วมกันก่อให้เกิดผลดี แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ คือแก่คนทั้งหลายที่ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ นี่เป็นการยืนยันว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเรา แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก อีกตัวอย่างหนึ่งคือเรื่องของโยเซฟในพันธสัญญาเดิม โยเซฟถูกพี่น้องของเขาขายเป็นทาสและต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย แต่ในที่สุดพระเจ้าทรงใช้สถานการณ์เหล่านั้นเพื่อยกโยเซฟขึ้นเป็นผู้ปกครองในอียิปต์และช่วยชีวิตคนมากมาย ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 50 ข้อที่ 20 ได้บอกว่า พี่มีแผนชั่วร้ายกับเรา แต่พระเจ้าต่างหากที่ให้เกิดสิ่งดีเพื่อให้เป็นไปอย่างวันนี้คือ คนเป็นจำนวนมากได้มีชีวิตอยู่ นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าพระเจ้าสามารถใช้เรื่องร้ายเพื่อประทานพระพรที่ซ่อนอยู่ให้กับเรา นอกจากนี้พระเยซูคริสต์เองก็ทรงเผชิญกับความทุกข์ทรมานและการตายบนไม้กางเขน แต่ผ่านการฟื้นคืนพระชน พระองค์ได้ประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเราทุกคน ดังนั้นเราสามารถมั่นใจได้ว่า พระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเรา แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในที่สุดเราควรจะมองหาพระพรที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ และเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีสำหรับเราเสมอ พระองค์ทรงอยู่กับเรา และทรงนำทางเราในทุกสถานการณ์ พระเจ้าอวยพระพรครับ